สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจอยอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมครูจอยชวนสร้างสรรค์ วันนี้เราจะมาทำกระทงกระดาษจิ๋ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูวิธีทำกันนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง กาวลาเท็กซ์ สีเทียน กรรไกร เด็กๆจะได้ใบงานนี้ไปนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามกีบและฐานกระทงให้สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสำเร็จเลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองตัดให้ตามเส้นตามรอยของเส้นปะเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ จะมีเป็น แฉกๆขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าครูจอยตัดเสร็จแล้วจะเป็นค่ะ และเมื่อครูจอยตัดมาแล้วครูจอยจะได้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ชื่อชิ้นที่1ชิ้นที่2และชิ้นที่3นะคะ โดย ชิ้นที่2ที่เป็นฐานแบบนี้นะคะ ให้ผู้ปกครอง ช่วยพับให้เด็กๆหน่อยนะคะ แบบนี้พับขึ้นมานะคะ ตรงที่มีเป็น ขอบๆขึ้นมาเห็นไหมคะ จะมีเส้นประนะคะ ให้ผู้ปกครองพับให้เห็นไหมคะ พับขึ้นด้านบนนะคะ ตรงสีนะคะ ผู้ปกครองค่ะ แบบนี้นะคะ พับให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทากาวกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว เราทากาว อันนี้ครูจอยใส่ไว้ใน เราจะทากาวนะคะ โดย นี่ค่ะ ติดข้างหลังนะคะ ตรงนี้ ติดไว้ข้างหลังเลย อันนี้ครูจอยทำไว้นะคะ
วันเพ็ญ
ทำกาวไว้
เดือน 12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
แล้วก็ ใช้ กระดาษขาวตรงกลีบแบบนี้นะคะติ ดเข้ากับกระดาษที่เราทากาวไปแบบนี้นะคะ
วันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ถ้า แรกๆอาจจะไม่อยู่ใช่ไหมคะ เราอาจจะใช้กริปหนีบผ้านะคะ กริปหนีบผ้าช่วยก็ได้ ช่วยยึดไว้นะคะ คุณครูก็จะหนีบไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆทำติดไว้นะคะ อันนี้ไม่มีกาว
รำวงวันลอยกระทง ลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
นี่ค่ะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
อันนี้ก็จะอาจจะต้องให้ ผู้ปกครองนะคะช่วยทำให้เด็กๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะติดไว้แบบนี้ เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆเนาะ นะคะเราจะได้มีกระทง เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
คุณครูก็จะเอา กิ๊บหนีบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้อยู่นะคะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอ้ยกระทง
เสร็จแล ว ติด
ลอยลอยกระทง
เลยค่ะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
เอาตรงนี้หนีบไว้อีกทีหนึ่งนะคะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
นี่ค่ะ นี่จะได้เป็นแบบนี้นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาม้วนเทียนกันนะคะ ม้วนเทียนแบบนี้นะคะม้วนเป็นวงกลมเลย
ลอย
แบบนี้เลยค่ะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้อง
นี่ค่ะจะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ทากาว
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ทากาวนะคะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
แล้วก็ติดไปเลยค่ะติดไปตรงกลาง นี่ค่ะที่ได้จะได้กระทงจิ๋วแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหม น่ารักมากเลยนะคะนี่ค่ะจะได้กระทงจิ๋วคนละ1อันแล้วนะคะที่เราจะใช้ในวันลอยกระทงนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูทำให้น่ารักไหมคะเด็กๆน่ารักและเด็กๆก็ทำได้ด้วยใช่ไหมคะทำได้ง่ายๆเลยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำด้วยนะคะแล้วถ้าคนไหนทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้ครูจอยด้วยนะคะ วันนี้กิจกรรมนี้ครูจอยก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บุญจะส่ง
ไปลอยกระทงกันดีกว่า
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง